รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะผลลัพธ์สุดท้ายของแผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คือเด็กไทยที่มีคุณลักษณะและทักษะที่พึงประสงค์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การเตรียมการให้เด็กระดับปฐมวัยมีความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อก้าวสู่เป้าหมายและการเป็นประชากรที่มีคุณภาพของประเทศเป็นสิ่งที่จำเป็นยิ่ง จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
การศึกษาปฐมวัยนี่นะคะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดจากผลงานวิจัยทั้งในประเทศและนอกประเทศบอกเราว่าการลงทุนกับการศึกษาปฐมวัยนี้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่สุด รัฐบาลกระทรวงศึกษาหรือแม้กระทั่งสภาการศึกษาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก จึงได้ออกพระราชบัญญัติเกี่ยวกับปฐมวัยโดยเฉพาะพรบปฐมวัยได้กำหนดความสำคัญและการเรียนการสอนของเด็กปฐมวัยไว้อย่างรัดกุมและครอบคลุมทุกๆด้าน นั่นหมายความว่าคนในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ตั้งแต่พ่อแม่สังคมครูท้องถิ่นหรือว่าสังคมจะต้องพัฒนาเด็กในแต่ละอายุนี้ให้สมบูรณ์มากที่สุด
เราต้องมาดูที่ตัวผู้เรียนก่อน มันสาเหตุเกิดจากอะไรอาจจะเกิดเพราะความหนึ่งกลัวคุณครู เพราะคุณครูเนี่ยเอาจริงเอาจังเกินไปไหมครูก็จะต้องลดความกดดันของนักเรียนในเรื่องของการแสดงวิธีทำการเขียนประโยคสัญลักษณ์จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับจะต้องขีดเส้นใต้ลดสิ่งเหล่านี้ให้ได้ แล้วเราไปใช้กลยุทธ์ต่างๆ เช่น กลยุทธ์เรื่องของการเดาตรวจสอบ การใช้แผนภาพ การวาดรูป
ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสาธิตละออุทิศระดับประถมวัยนี้แบ่งออกเป็น ห้า ชั้นเรียน เริ่มจากชั้นเรียนที่อายุน้อยที่สุด เด็กจะเรียนรู้เกี่ยวกับการปรับตัว ให้คุ้นเคยกับคนที่อยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูพี่เลี้ยงหรือคุณครูฝึกสอน พอมาในระดับชั้นบ้านสาธิตเด็กเริ่มจะเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากสิ่งที่ใกล้ตัวเราก็จะจับประเด็นการเรียนรู้ผ่านการใช้ประสาทสัมผัส พอเข้าไปถึงอนุบาลหนึ่งในส่วนนี้โรงเรียนสาธิตละออุทิศก็จะเปิดรับเด็กภายนอกหัวใจสำคัญของในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งคือการเรียนรู้จากผู้คนที่อยู่รอบข้าง พอขึ้นไปอนุบาลปีที่สองเด็กจะต้องถามให้เป็นเรียนรู้ทุกสิ่งอย่างผ่านการถามคำถาม พอจบอนุบาลปีที่สองขึ้นไปอนุบาลปีที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเตรียมเด็กที่จะสู่โลกกว้าง เพราะฉะนั้นธีมเรื่องของเขาก็จะเป็นเรื่องของศาสตร์คณิตคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็ภาษา เพราะฉะนั้นตรงนี้จะร้อยเรียงเพื่อเตรียมเด็กเข้าไปสู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
เด็กเหล่านี้จะต้องได้พัฒนาทั้งกายใจให้มีการเจริญเติบโตให้เหมาะกับวัย สถานที่ที่จะให้เด็กเหล่านี้ได้รับการพัฒนานั้นจะต้องเหมาะสม เช่นอากาศดี อาหารดี สถานที่ดีของเล่นทุกๆอย่างจะพัฒนาเขาให้ได้ตามวัย คนที่จะเป็นผู้ปกครองดูแลเด็กเหล่านี้จึงต้องมีคุณสมบัติพิเศษที่จะทำให้เด็กมีโอกาสได้พัฒนาตนเองในทุกๆด้าน ครูจึงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญมาก อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วน่าจะพูดตั้งแต่ตอนที่แม่ตั้งท้องด้วยซ้ำไปให้แม่ได้รับอาหารที่ดี แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่ดีเพื่อให้ลูกในท้องเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของเด็กที่คลอดออกมาก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้เด็กสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนด้วย พรบปฐมวัยครั้งนี้ ถ้าเราทำได้ครบถ้วนทุกอย่างตามมาตรฐานตามตัวชี้วัดแล้ว เด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศต่อไปค่ะ
พอจะเห็นกันแล้วนะคะว่าการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กตั้งแต่ระดับปฐมวัยมีความจำเป็น หากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าใจและเห็นความสำคัญ เด็กไทยก็จะพังอาจบนเวทีโลกได้อย่างไม่ยากสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ